ฮัลโหล สวัสดีครับผม ก็กลับมาอยู่กันใน MK สล็อต กันแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่ค่าย เอ่อ จำค่ายไม่ได้สักทีวะ ก่อนเข้าไม่ดู ค่ายอะไรวะ Spender New อ๋อ มีชื่อค่ายบอกไหมเนี่ย เกมนี้เคยเล่นแล้วนะผม ผมจะมาซ้ำวันนั้นไม่เข้าฟรีเกมอ่ะ มีทุนมาห้าร้อยบาทเหมือนเดิมจะไปที่ที่เดิมเลย ไปลุยกันเลยดีกว่า ไอ้ว้าวพาราลิตี้อะไรเนี่ย เสียดายวะ กระดูกแถวหน้าไม่มี ปั่นไป ปั่นไป โอ้โห วายอยู่แถวผิดแถวไปนิดนึง โอเค ได้อยู่กระดูกเยอะ สี่สิบแปด ไป ยาวไป ต้องมาแล้วปะ คราวที่แล้วมันเล่นผมไว้อะ รอบนี้มันต้องเข้าให้ผม วายมันก็ใช้แทน scatter ได้นะทุกคน กดรัว เอ้า ไม่เอา spacebar ได้นี่หว่า โอ้ย บ้านเต็มเลยแต่ไม่เข้าอ่ะ หกบาท ขอลองรัวดูหน่อยนะ เผื่อฟลุก เผื่อฟลุก โอ้โห อยู่แถวพี่ดีไอ้หาย คิดทองเต็มเลยนะ เอาเป็นสิบหมุนแล้วนะทุกคน save save ไปหน่อย วายมันจะเยอะขึ้นนะ เอาสิบหมุนแล้วกัน เอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แจกมาเยอะๆวายอะครับ โอ้โห ว้าวว้าว โอ้ยไม่ว้าว โอ้ยสวย แต่ มันไปไม่ถึงฝันเท่าไหร่วะ มันต้อง ยังยัง ยัง แตกไหม บิ๊กวินอยู่ โอ้มันก็ไม่แตกเท่าที่ควรนะผมว่า แก้แค้นเข้าฟรีเกมได้แต่ว่า ยังไม่แตกว่ะ ขอไปต่อนะ เฮ้ย big win เฉยวะทุกคน น่าจะบ้านนะ บ้านเยอะเลย ปุ้ม สองร้อยสิบบาท หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด กูไปกดตอนไหนวะ โอเคบ้าน บ้านเนี้ย ถ้าเข้าอีกทีจะลองเลือกหกสปินดูเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อน scatter นี่ อ๋อ แค่ได้เพิ่ม ได้ ได้ตังค์เพิ่มตอนเข้า แต่ไม่ช่วยให้ ได้ฟรีเกมเพิ่มนะครับ รัวไป เมื่อกี้รัวแล้วเข้าอ่ะ รัวไป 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 ตึ้ง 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 ต้องมีสักตูมหรือวะเพื่อน นี่ big win วะ ร้อยสี่สิบแปด เฮ้ย นี่เยอะมากเลยโอเค big win มาแล้วฟรีเกมก็ต้องมาตามเลยวะ ปกติแล้วอะ เดี๋ยวพี่ต้องเพิ่ม bet นะน้อง อุ้ย เกือบเข้าเมื่อกี้นี้ เกือบเข้าอีกแล้ว เร็วๆนี้แหละผมว่า อุ้ย ขาดอันเดียวเมื่อกี้นี้ อุ้ย เกือบเข้าบ่อยมาก อุ้ย ช้าลงหน่อย ยุบวาบเลย อุ้ย ขาดอันหน้า ไป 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 โอเค เข้าอีกรอบครับ รอบนี้ผมจะเลือกไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ดูดิมันจะให้เราไหม ยัดเข้าไปลูก วายเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ ให้เต็มจอไปเลย หกหมุนนะครับผม โอเค แต่ยัง อ้าว บิ๊กมาเลย จ่องร้อย โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยทองมาเนี่ยมึงต้องมาแล้ววายเพื่อน ไม่มีทองแถวแรกครับทุกคนไม่แตก ตรงนี้ได้อยู่มั้ง ไม่ได้เว้ยไม่บิ๊กว่ะ เฮ้ย โอ้โหถ้าบ้านมานะ ไม่แตกว่ะทุกคน ไอ้ห่า ไม่แตกว่ะลุยต่อมันจะเข้าไหมอะ ไป ต้องมาเดี๋ยววะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ไป ช้าก่อนช้าก่อน โอ้ยขาดแถวหน้าวะ โอเคบ้าน มาหน่อยดิ ไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยมาได้ลุ้นอีก สวย อุ้ยมาสี่อัน สี่อันจ้า รอบนี้ผมว่าแตกแล้ว เอาไงเดีย ผมเลือกไปที่หกหมุนอีกรอบแล้วกัน ข้องใจว่ะยัดไปตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่แตก คงต้องพอแล้วล่ะสามรอบแล้วอ่ะยังไม่ให้เราเลย มันต้องมีทอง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  ทอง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  เป็นบ้านวะ วายเยอะแต่ถ้า มันไม่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย อุ้ยสวย แบบนี้แหละครับที่ผมตามหา ก็เยอะแน่นอนครับ เสียดายว่าตัวอื่นมัน ไอ้พวกนี้มันไม่ถึงแถวหลังนะ โอเค ผมว่าได้ละ โอเค รอบนี้สวย สวยครับรอบนี้ เดี๋ยวปั่นเสร็จสักหน่อย เผื่อฟลุกเผื่อฟลุก อีกเกมสามรอบแล้วทุกคน เอาเรื่องสุดๆไปเลย โอเคได้อยู่ ปาเศษปาเศษปาเศษ อืม ใช้ได้ โอ้โห สุดท้าย โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฝันดีนะครับผม ไม่โลภดีที่สุดแล้ว เจอกัน